เจริญพร การสอนพระพุทธศาสนาในสังคมปัจจุบันซึ่งเป็นมิติใหม่ ที่เยาวชนไทยนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่รวมกับสื่อเทคโนโลยี และด้วยสภาวะสังคมที่เปลี่ยนไป จากแต่เดิมมา จากประสบการณ์ของอาตมาที่เป็นพระสอนศีลธรรม การสอนในยุคนี้ จะต้องเน้นเข้าถึงชีวิต ดังนั้นการสอนพุทธศาสนาให้เข้าถึงชีวิต เราต้องเชื่อมโยง ชีวิตของเขาให้เข้ากับหลักธรรม แล้วให้หลักธรรมนั้นเป็นตัว คลี่คลายปัญหาชีวิตบางอย่าง ซึ่งเป็นการหาคำตอบให้กับตัวเขาเอง การที่เราสอนศาสนาในปัจจุบันนี้ เราเน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าการสอนแบบการรับฟัง การฟังบรรยายแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเวทีความรู้นั้น ดังนั้นการสอนธรรมะเราไม่ได้สอนตัวธรรม เพราะตัวธรรมะนั้นเป็นโจทย์ที่ตั้งแล้วก็เป็นเป้าหมายที่จะดำเนินไป แต่ในระหว่างนั้นที่เรามาดีไซน์เป็นกิจกรรม เราต้องหาเหตุให้เกิดธรรมะ เช่นเราสอนเรื่องความสามัคคี ความสามัคคีคือผลลัพธ์ หลังจากเกิดกระบวนการบางอย่าง แล้วถามว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดความสามัคคี แล้วความสามัคคีนั้นสำคัญอย่างไรที่เขาจะต้องไปหามันให้ได้ ดังนั้นสภาวะธรรมบางอย่างที่ทำให้คนกลมเกลียวกัน สมัครสมานกัน ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน กระบวนการอย่างนั้นแหละครับ ที่เราต้องสร้างให้เกิดในกระบวนการเรียนรู้ ให้เด็กสัมผัสกับธรรมะโดยตัวของเด็กเอง ไม่ใช่ผู้สอน ผู้สอนมีหน้าที่แค่สังเกตพฤติกรรมผู้เรียน ถ้าสอนในรูปแบบนี้ เด็กเขาจะรู้สึกว่าพุทธศาสนาไม่ได้เป็นแค่วิชา แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรม แต่พุทธศาสนาคือลมหายใจของชีวิตเจริญพร
เจริญพรนะสงฆ์นะในการปฏิรูป การศึกษานะผู้สอนให้ให้มีเกิดการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ ที่ให้ผู้เรียนได้เข้าถึงสภาวะธรรมนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการสอนแบบเมื่อก่อนนี้เราจะสอนเน้นในการสอนแบบ passive learning หรือการสอนคือยึดผู้สอนเป็นหลักนะ แต่ในการปฏิรูปในสมัยใหม่เราต้องการที่อยากให้ผู้สอนได้สอน แบบ active learning นั่นเองก็คือการสอนให้ผู้ผู้เรียนได้เกิดความใฝ่รู้นะซึ่งสำคัญที่สุดคือคือผู้สอนจะต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึก ปลอดภัยนะและก็รู้สึกไว้ใจและก็รู้สึก ที่จะสร้างผู้สอนจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนนะให้เกิดให้ผู้เรียนได้เกิดความใฝ่รู้ได้ด้วยตนเองนะ ก็ถือว่า เป็นความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งเป็น ในยุคของปัจจุบันซึ่งอยากให้ พระสอนศีลธรรมแกนนำได้ ปฏิรูปนะตัวเองแล้วก็ทั้งการสอนนะให้แบบเป็นแบบ active learning มากขึ้นก็คือการให้ผู้เรียนได้ใฝ่รู้ให้มากขึ้นนั่นเอง เจริญพร